ครับโอเคครับผมก็ รายงานความก้าวหน้าของงาน Railway Bridge ตั้งแต่ Segment Box Girder จบลงตรงนั้นแล้วก็เริ่มมาเป็น ตัว I Girder Erection ตรง I Girder Erection ก็เป็น Railway Bridge นะครับผมไม่รู้ทำไมเรียก Railway Bridge ทางนั้นก็เรียกเป็น Elevated Railway นะครับผม เป็น Segment Box Girder กับ I Girder มันจะแยกกันตรงนี้นะครับโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือสัญญาที่ 1 ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมในบริเวณทุ่งสนามชัยนะครับเพราะบริเวณทุ่งสนามชัยเนี่ยจะเป็น Railway Bridge ประมาณสัก 5 กิโลเมตรมาดูบรรยากาศด้านบนบ้างนะครับสำหรับงาน Elevated Railway Bridge เนี่ยเขาก็จะใช้ ตัว Top Slab Plank ตรงนี้ มาวางไว้นะครับ ตรงนู้น เป็นอีกสัญญาหนึ่งของ โครงการเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละสัญญา มา ถึงตรงจุดสุดท้ายไปปลายกับตัว Railway Bridge ที่เกือบจะลิงก์กับตัว สะพานข้ามคลองนะครับสะพานข้ามของสะพานชัยนาทป่าสักนะครับ3โอเคครับ ยังไงรับชมรับฟังกัน ขอขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ นี่คือท้องทุ่งนะครับที่มีน้ำและนี่คือ Railway Bridge นะครับตอนนี้เกิดเป็น Balance Cantilever Bridge อยู่ที่นู่นนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมยืนอยู่บริเวณทุ่งสนามชัยนะครับซึ่งเป็นทุ่งที่รับน้ำมาเต็มๆเลยนะครับที่จังหวัดลพบุรีในส่วนนี้มีผลกระทบกับงานของ Railway Bridge นะครับ ซึ่ง Railway Bridge เนี่ยก็คือมันเป็นทางรถไฟที่ใช้คานตัว I girder วางนั่นเองนะครับจริงๆถ้าภาษาของตัวศัพท์ ในส่วนของงาน structure เนี่ยก็คือ เป็นส่วนของ Elevated Railway by I girder erection นะครับคือ Elevated Railway เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 ส่วนก็คือ Elevated Railway ที่ใช้เป็น Segment Box Girder นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ Elevated Railway by I girder erection นะครับตรงส่วนที่เป็น I girder erection เนี่ยเขาเรียกว่า Railway Bridge นะครับครับผมด้านหลังผมนี่ก็เป็นผืนน้ำที่อยู่ในทุ่งสนามชัยนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับ สถานการณ์น้ำได้ดีขึ้นมากมีการลดลงระดับน้ำมาสัก 30-40 เซนติเมตรนะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ย มีงานถนนที่เราสามารถเปิดงานที่จะเข้ามา ทำตัว Railway Bridge Top Slab กันได้แล้วนะครับตอนนี้ ได้มีการ ทำคันนบกั้นน้ำเพื่อให้บริเวณทางวิ่งชั่วคราวเนี่ยนะฮะ ให้มันแห้งนะครับแล้วก็สามารถเอารถ คอนกรีตรถเครนเข้ามาทำงานได้นะครับเพราะส่วนนี้ตอนแรกเขาไม่ทำเลยเนื่องจากน้ำมันท่วมเขาก็เลยทำได้เฉพาะตัวไดอะแฟรมแต่ตรงช่วงโน้นนะเขาเริ่มทำ top slab ไปได้10 span แล้ว ซึ่งตรงโน้นมันอยู่ สูงก็เลยสามารถทำงานได้ในระหว่างน้ำท่วมแต่ตอนนี้ น้ำได้ลดลงทำให้เขาได้เปิดพื้นที่นะครับเข้ามา เพื่อที่เตรียมตัวที่จะทำตัว top slab ตรงนี้แล้วนะครับ Weighbridge ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็นสัญญาของบริษัทจากจีนนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อนะครับ ตรงนี้เป็นบริษัทของคนไทยนะครับวิ่งไปทางนู้นนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขายังไม่สามารถเปิดงานมาถึงนี้ได้เนื่องจากมันไกลมากครับ railway bridge ตรงนี้ก็เลยยังไม่ถึง แค่วาง I-girder ไว้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเดินดูนะตรงนู้นจะมีน้ำท่วมขังอยู่ ครับตรงนี้แหละครับที่ผม มาได้ไกลที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ตรงส่วนนี้เนี่ยเขา ยังคือตรงนี้มันต่ำมากครับจนน้ำเนี่ยยังท่วมอยู่นะครับ คือ railway bridge ที่ผมเดินมาได้แค่นี้นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถจะเข้าพื้นที่ได้นะครับ เนื่องจากมีระดับน้ำที่ยังสูงอยู่นะครับในตรงนี้มันต่ำนะก็เลยไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะ ตรงส่วนที่สูงๆเนี่ยเขาก็พยายามเข้าพื้นที่มาเปิดหน้างานกัน แล้วก็พยายามทำนบกั้นน้ำเพื่อสามารถจะทำให้ดินมันแห้ง แล้วก็สามารถนำ รถเครนรถปูนซีเมนต์เข้ามาเปิดงานกันนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าวิ่งมาจากแยกสนามชัยแล้ววิ่งตรงมา ในถนนเพื่องานก่อสร้างเนี่ยนะ ก็จะมี บางจุดที่เข้าไปถึงแล้วเขาก็พยายามทำงานเทคอนกรีตให้ได้นะครับ บางจุดที่ยังเข้าไม่ถึงก็ต้องรอนะครับ รอจนกว่าระดับน้ำจะลดลงนะครับ ตรงจุดนี้ตรง railway bridge ความก้าวหน้าของ railway bridge ตรงนี้ก็เลยค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับ แต่เขาก็พยายามสู้กันนะครับผม นี่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ตั้ง I-girder ยาวไปเลย โอ้ I-girder สูงมากครับ2 เมตรเลยนะ มาถึงนี้เนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของ track contract จากจีนนะครับ ประเทศจีนเข้ามารับงานตรงนี้ไป ก็มีงานวาง plank ไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งน้ำมันท่วมก็เลยหนีไปทางนู้นเลยครับ ทำ plank แล้วก็ทำตัวไดอะแฟรมนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆจนถึงตรงนู้นนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมเดินทางมาถึง slab ตัวแรกนะครับ slab ตรงนี้หล่อไปได้ประมาณ10 span นะครับ slab ตัวแรกเนี่ย เห็นไหมครับเทคอนกรีตไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น guardrail นะครับเป็นตัว abutment นะครับอยู่ตรงนี้จะเป็น cable trough อะไรต่างๆนี่ยังมีส่วนของ expansion joint ด้วยนะครับ ทีมเคยกล่าวว่าตรง โอเคครับผมเดินทาง ขึ้นมาบน deck slab ของตัว Railway Bridge นะครับ ซึ่ง ก็ ทำไปได้เยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความก้าวหน้าแล้วส่วนของ ตรง Railway Bridge ตรงนี้มันจะหลุดไปที่สะพานข้ามคลองชัยนาทป่าสัก3นะครับ โอเคตอนนี้เป็นการรายงานสถานการณ์เพื่อทราบณปัจจุบันนะครับสถานการณ์น้ำลดลงแล้ว งานกำลังจะเดินได้อีกครั้งหนึ่งแล้วฝั่งนู้นเนี่ยการวาง I girder เนี่ยนะครับยังไม่ได้เริ่มต้นเนื่องจาก น้ำยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าสมมติสักพักนึงน้ำลดลงแล้วคงมีการกดอัดทำพื้นที่และเตรียมเอา I girder เข้ามาวาง แน่นอนครับผมลืมไปลองสามด้วย ไม่รู้ทำไมต้องพูดอย่างนั้นนะฮะ ถ้าเดินไปนิดนึงก็จะไปเจอกับสะพานนะครับ นี่ครับสะพานอยู่ข้างหน้านะฮะ